แค่ได้ลูบสุนัข ทำไมใจถึงสงบลงได้ขนาดนี้ หญิงคนหนึ่งนั่งเงียบๆ มือเธอลูบขนเจ้าหมาน้อยอย่างแผ่วเบา แค่เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น รอยยิ้มที่เคยหายไปนานก็กลับมาอีกครั้ง เคยสงสัยไหมว่าทำไมการเล่นกับสัตว์เลี้ยงถึงทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้ สัตว์เลี้ยงไม่เพียงแต่ทำให้เรายิ้มได้ พวกมันยังมีผลต่อสุขภาพจิตของเราอย่างน่าทึ่ง งานวิจัยชิ้นหนึ่งจากมหาวิทยาลัยมิสซูรีระบุว่า การใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีในการลูบสุนัข สามารถช่วยลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด และลดความดันโลหิตลงได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้การมีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยง ยังช่วยลดความเหงา ความรู้สึกโดดเดี่ยว เพิ่มความรู้สึกสนับสนุนทางสังคม มีความรู้สึกผูกพัน และทำให้อารมณ์ดีขึ้นผู้ที่เลี้ยงสัตว์มีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพจิตที่ดีกว่า และออกกำลังกายมากกว่าคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยง ลดความเครียด ภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลลงได้ เมื่อคุณสัมผัสกับสัตว์เลี้ยง สามารถกระตุ้นการหลั่งสาร endorphins และ oxytocin ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดีและผ่อนคลาย การมีสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแค่ทำให้บ้านเรามีชีวิตชีวา แต่ยังช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดียิ่งขึ้น ถ้าคุณรู้สึกเครียด ลองใช้เวลาสักนิดเล่นกับสัตว์เลี้ยงของคุณดู หรือไปเที่ยวในสถานที่ที่มีสัตว์ คุณอาจจะได้รับการเยียวยาและรู้สึกดีมากขึ้นกว่าที่คิดก็ได้